คะ
แต่งหน้า
โอ้จะแต่งหน้าหนูจะแต่งหน้าไปไหนคะ
แต่งหน้าไปเที่ยวทะเล
แต่งหน้าไปเที่ยวทะเล ไปกับใครคะ
ไปร้องเพลง
โอ้แต่งหน้าไปร้องเพลง
น้องเพชรไปร้องเพลงนู่น
ไปร้องเพลงกับใครคะ
ไปร้องเพลงแอปปี้
โอ้ไปร้องเพลงกับอาทิอาทิแต่งหน้ายังคะ
มาที่แต่งแล้วแล้ว
โอ้อาทิแต่งแล้วแล้ว
อาที่ไปแต่งข้างนู้นโนปีเวนเลย
อ่าหนูจะร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงชีวิตตา
หนูจะร้องเพลงเทเว่นจ้า พี่นิรันดร์ขา
เพียนขา
มาทำผมให้หน่อยค่ะ
ทำผมน้อยลอยย่อ หนูไม่ถ่ายใบ จิ้ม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  เอามา
ใคร
เอามา มาเถอะ
เต็มแล้วเอาใหม่เปลี่ยนคลิปใหม่คลิปใหม่
มาเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนค่ะ
ไปทำเปลี่ยนคนทำผมค่ะ
มาลุกขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรติดขา ไหน
มา ใส่แว่นใส่แว่นซิใส่แว่นเร็วๆในหน้าเพื่อน นี่ กดตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ใส่แว่นใส่แว่นอ่ะ ใครใส่แว่น เฮ้ แว่นมาจากไหน เฮ้ เฮ้
ให้แม่ที่เรียน
พี่แมน
พี่แม่
เฮ้
ของพี่แมนแว่นพี่แมน
ใครใส่แว่น
จะได้จะรอลูกก่อน
เอาใหม่กดถ่ายรูปถ่ายรูปเอาถ่ายรูปถ่ายรูปยังไง
ถ่ายกันถ่ายก่อนเนี่ย
อยู่เฉยๆก่อน
แป๊บนึงบันทึกก่อน
เนี่ยถ่ายก่อน
กดตรงไหนถ่ายรูปกดตรงไหน
แป๊บนึง
เฮ้ยเก่งว่ะ ฮะ
มา เดี๋ยวขอก่อนขอก่อน
ใช่ใช่
ขอก่อนขอก่อน โอ๊ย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 
กดแล้วเตรียมแล้วเห็นไหมเตรียมแล้วดูสิ
เต็มแล้ว
ดูสิใคร
เตรียมอะไร
เตรียมใคร
แม่น้องเต็มเถอะ
เดี๋ยว
บ่แล้วดอกเมื่อนี้
วันนี้จะพาไปห่อเร็วๆจับแน่น
เอานั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนแต่มันจะไม่เสร็จนะไม่ได้ไปนะนี่
บาย
มันจะไม่เสร็จนะ นั่งดีๆก่อนมันจะไม่เสร็จนะ
อีกอันหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง มันจะไม่เสร็จแป๊บนึง
นั่งก่อนนั่งก่อนลูก
อ่ะส่องกระจกส่องกระจก
เห็นไหมเดี๋ยวมันจะไม่สวยเหมือนน้องเพชรนะ
โอ๊ย
บ่ได้ดอก
บ่แล้ว มานี่